เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส เพื่อจะได้ศึกษา ชีวิตของเรา ว่าเราเกิดมาทำไม เอาตอบหลวงตามันเกิดมาหยัง
เกิดมา ใช้ชีวิตครับแล้วก็
ฮะ
เกิดมาใช้ชีวิตแล้วก็ทำความดีครับ
ใส่ชีวิต
ครับ
ทำความดีใครอยู่เลย เนอะ ชีวิตแปลว่าความเป็นอยู่ ถ้าผู้ใดยังหายใจได้อยู่เรียกว่ามีชีวิต แต่ถ้าหมดลมหายใจเวลาใดเรียกว่าหมดชีวิต ชีวิตทุกชีวิตเกิดมา พระพุทธเจ้าพระองค์แสดงไว้น่าคิด ดีใจไหมที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย
ครับดีใจครับ
ดีใจ
ครับ
ฟังสั้นๆ <coughs> มันมี ธรรมะข้อหนึ่งที่เราทุก ท่านทุกรูปทุกนามทุกคน รู้กันเห็นกันอยู่ <coughs> ทางโลกชาติใดภาษาใด จีนแขกเยอรมันอเมริกาญี่ปุ่นเป็นต้น ผู้นั้นจะเป็นนางงามจักรวาลก็ตามจะเป็นใครก็ตาม เป็นมหาเศรษฐีมั่งมีปานใดก็ตามเป็นต้น <coughs> ทุกชีวิตเกิดมาต้องผมงอก ดีใจบ่ บ่แล้ว เห็นบ่ ขอเดียวได้นี่ ตาฝ้าฟางบอดก็ได้ หูหนวกตึงได้ ร่างกายทุกคนสะพรั่งพร้อมไปด้วยเส้นและเอ็นหย่อนยานตรงเตงตกกระ อ่อนเปรี้ยเพลียแรงลงตามลำดับเหนื่อยลงเหนื่อยลง จนเดินก็ไม่ไหวมีแต่นั่งนั่งไม่ไหวมีแต่นอน ติดเสื่อติดหมอนหายใจกระแผ่วกระแผ่วจะตายแหล่มิตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพ ดีใจบ่
บอครับ
บ่ครับ คือว่าดีใจแต่สัมยาน ฟังข้อต่อไปทุกคนในโลกเกิดมาต้องเจ็บเจ็บปวดปวด ปวดแข้งปวดขาปวดหูปวดตาปวดเส้นปวดเอ็น เป็นต้นดีใจบ่
บอครับ
บ่อีก เห็นบ่โลกแห่งการศึกษา และนอกจากนั้นร่างกายทุกคนเป็นรังแห่งโรค คำว่าโรคนี่แปลว่าสภาวะที่เสียดแทง โรคผมเสียดแทงผมจนงอกโรคตาเสียดแทงตาจนฝ้าฟางบอด โรคหูเสียดแทงหูจนหนวกตนตึง โรคจมูกเสียดแทงจมูกโรคฟันเสียดแทงฟันจะหลุดร่วง โรคตับเสียดแทงตับโรคปอดเสียดแทงปอดโรค กระดูก เสียดแทงกระดูกจนผุจนพรุนเป็นต้น ดีใจบอ
บ่ครับ
ห่วย <laughs> เห็นบ่ เป็นต้นนั้นนี่นะ และนอกจากนั้นทุกชีวิตเกิดมาในโลกมนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องตาย ดีใจไหมจะได้ตาย
บ่บ่
บ่อีก จือไหวเด้อละเด้ออันนี้วันบวชล่ะต้องศึกษาอย่างนี้จึงสมควรบวช บ่แม่นเรื่องเล่นเด้ แล้วก็พลัดพรากจากกันไป สามีพลัดพรากจากภรรยาภรรยาพลัดพรากจากสามีพ่อแม่พลัดพรากจากลูกๆลูกๆพลัดพรากจากพ่อจากแม่ญาติพี่น้องทั้งโลกพลัดพรากจากกันและกัน ดีใจบ่ บ่อีก เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเรา ก่อนบวช ท่านจึงให้ศึกษา เข้าใจตัว ทีนี้เรามาทำความเข้าใจสั้นว่าบวชนี่ มีประโยชน์ หนึ่ง เพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนา จื่อไว้เด้อ ประโยชน์ของการบวชเนี่ยหนึ่งสืบทอดอายุพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว เผยแผ่หลักธรรมคำสอนมา ได้ 2,568 ปี เพราะอาศัยผู้มีบุญ แล้วได้บวชในพุทธศาสนาสืบทอดมาโดยลำดับเข้าใจตัว วงตระกูลที่ไม่เสื่อมก็เพราะมีทายาท เหมือนกัน แต่ว่าทายาทนั้นมันมีอยู่สองประเภท หนึ่งประเภททำให้ตระกูลเสื่อม เข้าใจตัว สองทำให้ตระกูลเจริญ นี่มันมีสองอย่างนี่ล่ะ เข้าใจ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ <coughs> ข้อที่สองบวชเข้ามาเพื่อศึกษาหลักพระธรรมวินัย ศึกษาธรรมะดังที่หลวงตาพูดให้ฟังนะ ทุกชีวิตเกิดมาต้องแก่เจ็บป่วยตายพลัดพราก ถ้าเราไม่ศึกษาเราจะเป็นทุกข์ เห็นบ่ให้น้ำกันแซวแซวแมนบ่ แต่ว่าบ่ไปน้ำได้แมนบ่ จังว่าหลวงตาว่าให้พอคือ ไปแล้วหรอ สมมติว่าผัวตายจะทีก็ให้ หลวงตาไปเบิ่ง ให้ไปให้มาให้ไปให้มา ไปหาลูกหีบมาแน่พ่อนะ เอาลูกหีบมาแล้วยกผัวเข่ากระโลง บัดแล้วหอดมือแล้วหามออกจากเฮือน แล้วไปเข่าเมน เอาเสื้อเพิ่งใส่ละจุดไม่ขีดใส่ ปิดฝาเมนกึบ หลดเมื่อเลยยังว่าบันเนี่ย บ่เฝ้าได้ ให้สัปเหร่อเฝ้า เห็นบ่ ตื่นเช้าขึ้นมาไปเก็บกระดูก เห็นกระดูกผัวขาวๆไม่ดีเนาะพะนะ เงิดบ่ ไม่ดีเนาะว่า เฮ็ดบุญแล้วเอาไปฝากไว้วัด เฮือนหลังบางใหญ่เฮ็ดไว้บ่ได้อยู่เลยยังว่าเงิดบ่ เด้อจื้อไว้ในเมื่อบวชนี่ ต้องคิดนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงแสดงไว้เมื่อมันเป็นธรรมดาของมันอย่างนี้เราจะทำยังไง สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันให้มากๆเข้าใจตัว ถ้ามีครอบครัวก็อย่านอกใจกัน เข้าใจตัว อย่าทำให้พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเสียใจ ทำให้ท่านปลื้มอกปลื้มใจ ให้ญาติของเรานั้นดีอกดีใจ เมื่อสร้างบุญสร้างกุศลสมบูรณ์ร่วมกันมาอย่างนี้แล้ว แม้วาระสุดท้ายวีซ่าหมดอายุทุกคนต้องกลับ ผู้เข้าใจในชีวิตถูกต้องแล้วย่อมไม่เป็นทุกข์ สมมติว่าภรรยาถึงแก่กรรม เราก็พิจารณาโอ้วีซ่าแม่หมดก่อนกลับก่อนนะแม่นะเดี๋ยวพ่อตามไป เห็นบ่ บ่ได้ให้เด้ แล้วก็ทำบุญทำกุศลอุทิศส่วนกุศลไปให้จึงถูกต้องพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนนั่น จะว่างานศพแต่ละงานเพิ่น ให้พรอาทาสิเมอากาสิเมยติมิตาสขาจเม อย่าร้องไห้โศกเศร้ากับคนผู้จากไปพระเพิ่นบอกจังสิแต่มันเป็นภาษาต่างประเทศ <laughs> ก็เลยแปลบ่ออกจังสินะ ให้ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลอุทิศไปให้ มันจึงเกิดประโยชน์จังสินาล่ะ เพราะฉะนั้นเฮาอยู่น้ำกัน แม้มันจะแก่เจ็บป่วยตายพลัดพรากถ้าผู้ใดสร้างบุญไว้มากๆก็มีบุญกุศลบารมีเพิ่มขึ้นแล้วจากไป ไปดีนะ เข้าใจตัว นี่ศึกษาอย่างนี้และข้อสุดท้าย ชีวิตเราได้มาจากพ่อกับแม่ล่ะ เข้าใจตัว พ่อแม่เป็นผู้ให้เรามา ร่างกายนี่ล่ะ แต่จิตนั้น มาโดยบุญที่เราสร้างไว้เอง เห็นบ่ พญาจิตราชกับอมาตย์มาเข้าในครรภ์ของแม่ แม่ก็ทานอาหารเข้าไป พ่อหามาแม่เป็นคนกิน ก็เอื้อเฟื้อลูกอยู่ในครรภ์ เราอยู่ในครรภ์ท่านก็เจริญขึ้นตามลำดับ แล้วก็มีตามีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายทุกส่วนเห็นบ่ ในที่สุดแม่คลอดออกมา ด้วยความลำบากแต่ว่า น้ำจิตน้ำใจของแม่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน รักอะไรหรือถ้าจะแท้ถ้าแม่รัก ปลูกสมัครสายเลือดมิเหือดหาย รักอื่นยังประจักษ์ว่ารักใครจืดจะง่ายไม่จีรังดังบิดามารดา เพราะฉะนั้นการบวชข้อสุดท้ายนี้จึงเพื่อทดแทนคุณของแม่พ่อของแม่ ที่ให้ชีวิตเรามา เมื่อผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้วจึงบวชสมควรบวชโดยแท้เข้าใจตัว นักบวชต้องเป็นนักรบเข้าใจตัว หูจักนักรบบ่
ครับ
นักรบกระจอกเป็นจังไหน
มีทับครับยาน
หนีทับ <laughs> เว่าเป็นไว้หนีทับเนาะ นักรบกระจอกเป็นแนวหันนะ นักรบผู้กล้าหาญยอมตายเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อประชาชน ถ้ากูไม่ตายกูไม่ยอม มันสิว่าจังสิหล่น เพราะฉะนั้นนักบวชก็เหมือนกันต้องมีกรรมฐาน เหมือนกันกับนักรบต้องมีวิชารบ เข้าใจตัว เอาต่อไปตั้งใจนะเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นาขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตาโจ
เกสาแปลว่า
เกสาแปลว่าผมครับ
อะไร ฮะ
ผมครับ
โลมาแปลว่า
ขนครับ
นาขาแปลว่า
หน้าขาแปลว่าเล็บครับ
ทันตาแปลว่า
ฟันครับ
ตะโจแปลว่า
หนังครับ
พิจารณาทั้งหมดนี้เป็นของอสุภะไม่สวยไม่งาม ร่างกายของคนเราเป็นเหมือนกันคือสกปรก เราต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันทุกวัน ทุกวัน ถึงขนาดนั้นความสกปรกยังไหลออกมา เราก็ต้องซักผ้าซักอะไรต่างๆเข้าใจอย่างนี้จึงสมควรบวชเข้าใจตัว
เข้าใจครับ
เอาเรียนกลับตะโจ ตะโจ
ตาโจ
ทันตา
ทันตา
นะขา
หน้าขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
พิจารณากลับไปกลับมาจนเข้าใจใน ความจริงอันนี้แล้วจิตจึงจะน้อมไปสู่การบรรพชา เข้าใจตัว จึงสมควร เพราะฉะนั้น ถอดเสื้อละ
ยับไป
เดี๋ยว แม่นอยู่ว่าที่นี่
แม่นครับแม่น บ่แม่นก็จะไปใส่เอาใหม่ครับ
แบ่ง บ่แม่น
ใส่ทางนี้แหละครับหลวงตามันกระเป๋าอยู่ทางในครับ
อันผู้ตัดนี่ก็แล้วแต่ที่ตัดด้วย เอาละกงมาละ ออกไปนุ่งห่มมันเป็นปริมณฑลอย่าเข้าไปละ
เข้าไป ไป
เด้อ
นี่เลย
มอบผ้าให้ไปนุ่งห่มไม่เป็นปริมณฑลแล้วกลับเข้ามารับพระไตรคมและทัศศีล ให้สำเร็จกิจเบื้องต้นในการบรรพชาสืบต่อไป ถอยละเอานี่ไปน้ำละ
เดี๋ยวเสียไปนะ เดี๋ยวถอย
ไป